สวัสดีครับ ตอนนี้ผมมีช่องทางติดตามเพิ่มขึ้นนะครับ ทาง Instagram และ TikTok ทุกคนสามารถเข้าไปดูคอนเทนต์การเดินทางที่แตกต่างออกไปจาก YouTube ได้ ฝากติดตามด้วยนะครับ
สวัสดีครับ เช้านี้นะฮะก็กำลังออกจากเชียงใหม่นะฮะจะไปที่ดอยแม่อูคอนะครับ จะไปดูทุ่งบัวตองนะฮะที่ จังหวัดแม่ฮ่องสอนครับก็ใช้เวลาประมาณ 4 ชั่วโมงนะครับ จากตัวเมืองเชียงใหม่ตอนนี้ก็มาได้ระหว่างทางนะครับ แล้วก็มี ดารา นักแสดงหน้าใหม่ครับมาอยู่ในช่องของเราด้วยนะฮะ ก็ เดี๋ยววันนี้ก็ไปถึงแล้วก็ชมวิวถ่ายรูปครับ แล้วก็ไม่มีอะไรเย็นนี้ก็จะไปแคมปิ้งกันแถวๆนั้น แต่ยังไม่รู้ว่าที่ไหนนะฮะ ก็เดี๋ยวรอดูกันว่าเราจะไปกันที่ไหนบ้างนะครับ
การเดินทางไปดอยแม่อูคอในอำเภอขุนยวมจังหวัดแม่ฮ่องสอนนั้น เราเลือกใช้เส้นทางผ่านอุทยานแห่งชาติดอยอินทนนท์ไปยังอำเภอแม่แจ่ม และใช้ทางหลวงหมายเลข 1088 และ 1263 เพื่อตรงไปยังจุดหมายปลายทาง ที่เราเลือกใช้เส้นทางนี้ เพราะว่าเส้นทางจากแม่แจ่มไปยังขุนยวมนั้น เป็นเส้นทางที่เรายังไม่เคยไป นักเดินทางสายแวะอย่างเราจึงถือโอกาสนี้ในการชมวิวใหม่ๆข้างทางไปในตัว อย่างที่นี่ ผมไปเจอเพจหนึ่งใน Facebook ที่มีคนแชร์มาโดยบังเอิญ เป็นวิวนาขั้นบันไดที่อยู่ตีนดอยอินทนนท์นาข้าวกำลังเป็นสีเหลืองทอง น่าเสียดายที่กว่าผมจะได้ไปเอง นาข้าวก็ถูกเกี่ยวไปบางส่วนแล้ว ถ้ามาเร็วกว่านี้สักอาทิตย์คงจะสวยกว่านี้อีก พอเข้าเขตอุทยานไปก็ไปแวะดูน้ำตก เพราะช่วงนี้ฝนตกพอสมควร น้ำคงจะเยอะ น้ำตกก็น่าจะสวย เป็นการพักรถพักคนไปในตัว
เปียกมากๆ ตอนนี้อยู่ที่น้ำตก เอาเข้ากล้องตอนนี้อยู่ที่น้ำตกวชิรธารนะครับ น้ำแรงมาก มองไม่เห็นหรอก
ไอ้น้ำเต็มไปหมดเลย
น้ำแรงมากคือถ่ายนิดเดียวพอเพราะว่า กล้องเปียกแล้วนะฮะ เดี๋ยวพังหมด ไม่เคยมาแล้วเจอน้ำแรงเท่านี้มาก่อน ชุ่มมากๆ เดี๋ยวไปกันต่อแล้วครับ
พอออกจากอำเภอแม่แจ่มก็เริ่มเห็นเค้าลางของอุปสรรคในการเดินทางและแผนการแคมปิ้งในคืนนี้ จากที่มีแดดจัดมาตั้งแต่เช้า ฟ้าดันเริ่มครึ้ม และสุดท้ายฝนก็เทลงมาหนักมาก ตกหนักจนแทบมองไม่เห็นทาง ยังดีที่พอใกล้ถึงจุดหมาย ฝนก็เริ่มซาลง แต่ก็ทำให้การเดินทางช้าไปพอสมควร ตอนที่จะไปถึงดอยแม่อูคอก็คือเย็นแล้ว จากตอนแรกคิดว่าจะไปถึงตั้งแต่ประมาณบ่ายๆ
มาถึงดอยแม่อูคอแล้วนะครับ ไกลมากไกลกว่าที่คิด ออกมาตั้งแต่กี่โมงนะ
9 โมง
9 โมง มาถึงที่4 โมงเย็นนะฮะ สวยมากครับ ฝนตกตลอดทางคิดว่าจะแป๊กซะแล้วนะฮะ ชมวิวกันดีกว่า
รู้ไหมครับว่าจริงๆแล้ว ดอกบัวตองซึ่งเป็นดอกไม้ประจำจังหวัดของแม่ฮ่องสอนนั้น ไม่ใช่พืชท้องถิ่นของประเทศไทย แต่เป็นพืชที่มีที่มาจากอีกด้านหนึ่งของโลก โดยเป็นพืชพื้นเมืองของประเทศเม็กซิโก หรือเรียกง่ายๆว่าเป็นวัชพืชนั่นเอง ดอกบัวตองที่แพร่พันธุ์จนเต็มดอยแม่อูคอนั้น มีที่มาจากการที่บาทหลวงเม็กซิกันคนหนึ่งนำเอาเข้ามาปลูกและใช้เวลาหลายปี เติบโตจนกลายมาเป็นทุ่งดอกบัวตองอย่างที่เราเห็นอยู่ตอนนี้ โดยที่ดอกบัวตองจะออกดอกและบานเต็มที่แค่ปีละครั้งเท่านั้นในช่วงปลายฝนต้นหนาว หรือประมาณเดือนพฤศจิกายนของทุกปี โดยดอกจะบานแค่ประมาณ1เดือนก่อนที่จะเหี่ยวเฉาไป ทำให้ในช่วงนี้ของทุกปี นักท่องเที่ยวจำนวนมากทั้งในและนอกประเทศ ยอมเดินทางขึ้นเหนือขึ้นดอยมาไกล เพื่อที่จะมาถ่ายรูปคู่วัชพืชแสนสวยที่อยู่ผิดที่ผิดทาง แต่กลับสร้างประโยชน์มหาศาลในด้านการท่องเที่ยวให้กับชุมชนโดยรอบบริเวณนี้ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าอีกนานแค่ไหนที่ดอกบัวตองจะได้รับการยอมรับว่าเป็นพืชพื้นเมืองของไทยสักที
ครับ จะออกจากดอยแม่อูคอแล้วนะฮะ แต่ยังแวะอยู่
ยังไม่มีที่พักเลยด้วย
ถ่ายมาชั่วโมงกว่าแล้วครับ ไม่ยอมหยุดนะฮะทำทุกอย่าง อันนี้อะไรอ่ะ
เขามีจุดชมวิว
มีจุดชมวิวนะครับ แต่ตอนนี้ยังไม่แน่ใจว่าจะไปพักไหนนะครับ เพราะว่าแผนแคมปิ้งของเราคือล้มเลิกไปแล้วนะครับ เพราะว่าฝนตกหนักมากนะฮะ แล้วรอบๆนี้ก็คือเมฆครึ้มมาก กลัวไม่ได้นอนนะครับ คืนนี้ก็เลยเดี๋ยวไปหาที่นอนข้างนอกดีกว่า แต่ยังไม่รู้ว่าจะไปลงเอยที่ไหนนะฮะ อาจจะไป ขุนยวม แม่สะเรียง แม่แจ่ม ไกลพอๆกันทั้งนั้น เดี๋ยวรอลุ้นกันดูว่าจะไปโผล่ที่ไหนนะครับ โอเค แต่ก็อยากแวะถ่ายรูปอยู่นะ ยังไม่ไป มีจุดชมวิวตรงนี้ โอเคครับ เดี๋ยวเจอกัน อรุณสวัสดิ์ตอนเช้านะครับ ตอนนี้ก็ 10 โมงกว่าของอีกวันแล้วนะฮะ อย่างที่เห็นครับ ตอนนี้มาอยู่ที่อำเภอแม่สะเรียงนะฮะ ก็ เมื่อคืนลงมาจากดอยแม่อูคอก็มาถึงนี่ก็ 2 ทุ่มกว่าเลยนะครับ เพราะว่าที่ขุนยวมลงมาที่พักก็เต็มหมดนะครับ ก็เลยมาถึงแม่สะเรียงนะฮะ เพราะว่าเมื่อคืนนี้ไม่ไหวจริงๆ ฟ้าครึ้มมาก เขาบอกว่าฝนตกหนักทุกวันนะครับ ไม่กล้ากางเต็นท์เพราะว่า เดี๋ยวจะ เอาตัวกันไม่รอดนะครับ เพราะว่าร่างกายก็ไม่ค่อยสมประกอบนะฮะ ตอนนี้ฟังจากเสียงอาจจะแหบๆหน่อยเพิ่งหายหวัดมา ยังไม่หายดีด้วยนะครับ ตอนนี้ก็เลยมาอยู่ที่แม่สะเรียงนะฮะ มาพักหนึ่งคืน เมื่อคืนก็พักที่อำเภอ แม่สะเรียงอยู่ตรง นู้น วิวก็ สวยงามครับ ตอนนี้อยู่ที่พระธาตุจอมมอนนะฮะ เป็นจุดชมวิวที่น่าจะสูงที่สุดที่อยู่ในอำเภอนะครับ แต่ตอนนี้พระธาตุบูรณะอยู่ รอบๆก็เป็นวิวทุ่งนา สวยครับ เป็นไงบ้าง
พายุเข้าเมื่อคืนดูเศษกิ่งไม้เต็มไปหมดเลย ดีนะที่ไม่กางเต็นท์
ยอมแพ้สารภาพเลยว่ายอมแพ้แบบ
ไม่งั้ นเต็นท์ปลิว
คนปอดแหก
<laughs>
เดี๋ยวก็ ถ่ายรูปนะครับ ถ่ายวิดีโอ ถ่ายวิวรอบๆ แล้วก็ เดี๋ยวจะคงจะไปกินข้าวนะครับ แล้วก็ กินกาแฟแวะอะไรนิดหน่อยระหว่างทาง เดี๋ยวมาดูกันว่าจะได้แวะที่ไหนบ้าง เจอกันครับ ถ้าใครจำกันได้จากคลิปกันก่อน ผมเคยพูดถึงจังหวัดแม่ฮ่องสอนว่าเป็น comfort zone ของผม แน่นอนว่าอำเภอแม่สะเรียงก็เป็นปัจจัยสำคัญ คือถ้าใครถามว่าที่แม่สะเรียงมีอะไรเที่ยว ผมก็จะบอกไม่มีสักอย่าง เป็นแค่เมืองทางผ่านในการไปเที่ยวที่ดังๆ เช่น ขุนยวม แม่ลาน้อย สบเมย กาเซโล แต่ผมโคตรชอบที่แบบนี้เลย ที่ที่ไม่มีอะไร มีแต่ความสบายใจและบรรยากาศที่คุ้นเคย ที่ที่อยู่โคตรไกล แต่ไม่ต้องเปิดแผนที่ก็ไปไหนมาไหนได้ทั่ว ที่ที่ความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นอย่างช้าๆ จนเหมือนแทบจะหยุดนิ่ง แน่นอนว่าไม่มีใครที่จะหยุดความเปลี่ยนแปลงได้หรอก แต่หวังว่าที่แห่งนี้คงไม่เปลี่ยนเร็วเกินไป จนไม่ทันตั้งตัวแล้วกัน ตอนนี้อยู่ที่ร้านจิ้นตุ๊บไส้อั่ว แม่หลวงเพนนะครับ ที่แม่สะเรียงนะก็มาแวะกินข้าวเที่ยงบวกข้าวเช้านะครับเป็นบรันช์
บรันช์
ที่ตอนนี้สั่งก็มา2อย่างละมี เนื้อทุบ
จิ้น ตุ๊บ
กับคอหมูย่างนะฮะอีกอย่างยังไม่มาอีกอย่างคือ
สุดเด็ดไส้อั่ว
ไส้อั่ว ไส้อั่วของดังนะฮะ ตามประสาคนไม่กินขมนะครับก็จะมีแต่เมนูพวกนี้นะฮะ เดี๋ยวมาชิมกันครับว่าจะอร่อยไหม น่ากินมาก น่ากินมาก
คอหมูย่างนี่แบบคอหมูย่างจริงๆเลยนะ
ๆสุดยอด มาครบแล้วนะฮะชิมไส้อั่ว
เนี่ย
เป็นไงมั่ง
อร่อย
สุดยอด reaction ตาโตด้วย อย่างอื่นนะ ต้องชิมจิ้น
คอหมูย่างอร่อยแต่เมื่อกี้ชิมไปแล้ว
ชิมเนื้อทุบหรือยัง
อยาก
จิ้นตุ๊บ เป็นไง มันคืออะไรเนื้อย่างทุบ
อืม
มันก็น่าจะนุ่มนะ ข้าวเหนียวหรือยัง
อืมกับข้าวเหนียวอืม
ชิมข้าวเหนียวหรือยัง
ขอบคุณค่ะ
ต้องชิมข้าวเหนียวด้วยไหม
อืมอร่อยมากแต่ข้าวเหนียวอร่อยจริง
อะไรก็อร่อยไปหมด มาแม่สะเรียงตั้งหลายครั้งทำไมเพิ่งเคยมากินครับ ร้านเด็ดขนาดนี้ทำไมเพิ่งเคยมากิน
เพราะว่ามาทีไรก็ปิดเลย หมดอะไรเงี้ย ไม่ทันได้กิน
โอเค กินข้าวก่อนนะฮะแล้วเดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวกินเสร็จแล้วไปร้านกาแฟต่อ กินเรียบร้อยครับอร่อยมาก อร่อยสุดๆไปเลย
เหนือความคาดหมายมาก
กินเกลี้ยงทุกจานนะฮะนี่นะฮะร้าน จิ้นตุ๊บไส้อั่วแม่หลวงเพ็ญนะครับที่แม่สะเรียงนะฮะอยู่ใกล้ๆทางแยกเพื่อเข้าอำเภอเลยนะครับใครมาก็ ต้องลองอ่ะแล้วจะติดใจนะฮะเดี๋ยวก็ ไปร้านกาแฟต่อนะครับ
มาถึงก็จะเห็น เข้าประตูมาเนี่ย
อันนี้ ยังโปรโมทร้านไม่เสร็จนะฮะ
<laughs> ก็ยังเห็นควันขโมงโฉงเฉงอยู่แถวเนี้ย
ถ้ามาจากเชียงใหม่นะครับมาถึงเลี้ยวซ้ายมาปุ๊บเจอเลยนะครับร้านอยู่ข้างทางซ้ายนะควันขโมงโฉงเฉง
อืมเห็นแน่นอน
ไม่รู้ปิดกี่โมงเปิดกี่โมงเหมือนกันแต่ว่ามามื้อเช้ากับเที่ยงไม่พลาดแน่นอนนะครับ ต้องมานะฮะเดี๋ยวไปร้านกาแฟต่อละ
อาจจะหมดก่อน
ถึงร้านกาแฟ ประจำอีกหนึ่งร้านนะฮะ เราไปสั่งกาแฟ
ในที่สุดเราก็มาถึงช่วงสุดท้ายของการเดินทาง ถึงแม้จะเสียดายที่ไม่ได้ไปแคมปิ้ง ทั้งที่อุตส่าห์เตรียมอุปกรณ์มาเต็มรถ แต่เป้าหมายหลักคือการไปดูดอกบัวตองที่ดอยแม่อูคอ ก็ประสบความสำเร็จด้วยดี สำหรับการเดินทางในครั้งนี้ก็คงต้องลากันไปก่อน ถ้าหากชอบบันทึกการเดินทางของผม ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในการเดินทางครั้งต่อไป สวัสดีครับ